สวัสดีครับบ้านสวนลีลาวดีบ้านโคกตุมนะครับวันนี้เองผมจะมารีวิวเครื่องตัดหญ้าไร้สาย ไร้แปรงถ่านยี่ห้อ Pumpkin นะครับซึ่งตัวนี้เองนะครับจะเป็นเครื่องตัดหญ้าที่เขาเรียกว่าเป็นเครื่องตัดหญ้ามือถือนะครับเป็นมอเตอร์ brushless ที่ผมถืออยู่เนี่ยคือประกอบพร้อมใช้งานแล้วนะครับ โดยตัวนี้นะครับที่เป็นจุดเด่นของเครื่องตัดหญ้านะครับคือทาง Pumpkin เนี่ยเขาดีไซน์มาเพื่อปรับปรุงในส่วนของหัวเกียร์ตัวนี้นะครับในกรณีที่ถ้าเกิดใครเคยตัดหญ้าอยู่เนี่ยจะพบปัญหาก็คือหญ้าชอบมาพันหัวเกียร์ซึ่งจุดเด่นตัวของเครื่องตัวนี้ก็คือเขาดีไซน์มาเพื่อให้หญ้าลด การพันหัวเกียร์ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นเครื่องตัดหญ้าที่น้ำหนักไม่ได้หนักมากนะครับโดยตัวนี้นะครับคือโมเดล 50563 นะครับ รายละเอียดของเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับก็คือใช้เป็นแบตเตอรี่นะครับขนาด 20 โวลต์นะครับ 4 แอมป์ที่แถมมาในกล่องนะครับ แล้วก็ใบเนี่ยสามารถตัดได้สูงสุดก็คือใบที่ผมใส่อยู่เป็นใบวงเดือนขนาด 10 นิ้วนะครับแล้วก็เป็นใบปังตอนะครับหรือว่าในกรณีใช้เป็นใบมะละกอแบบนี้นะครับก็สามารถใส่ได้สูงสุด 12 นิ้วเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ รอบของตัวเครื่องนะครับ ซึ่งตัวนี้ no load speed จะอยู่ที่ 4,600 รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็การใช้งานนะครับที่ผมบอกนะครับ สามารถยืด ตัวของเครื่องตัดหญ้าเนี่ยได้ ถึง 1.25 เมตรนะครับเวลาเรายืดสุดมานะครับก็จะมีความยาวที่ 1.25 เมตรนะครับแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องเองนะครับตัวนี้ต้องบอกว่า น้ำหนักไม่ได้มากนะครับรวม แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ถ้าเรา ชั่งในส่วนของตัวเปล่านะครับตัวเปล่านี้อยู่ที่ 2.1 กิโลนะครับแล้วก็ใส่แบตเตอรี่เพิ่มเข้าไปน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เองต้องบอกว่ารายละเอียดนะครับมอเตอร์เนี่ยเขา ติดตั้งไว้ที่ปลายนะครับที่ผมบอกนะครับลดในส่วนของเสียงที่ หลายท่านเคยเจอในส่วนของระบบส่งกำลังที่เป็นแกนนะครับตัวนี้ก็จะทำงานเงียบลงนะครับซึ่งระหว่างการตัดถ้าเป็นหญ้าในหมู่บ้านอะไรแบบนี้นะครับเสียงในการตัดก็จะน้อยมากนะครับแล้วก็ ที่บอกไปนะครับการดีไซน์ตัวนี้มานะครับเขาจะป้องกันในส่วนของ หญ้าไม่ให้ มาพันตรงระบบหัวเกียร์ตรงนี้นะครับแล้วก็การปรับมุมตัวนี้นะครับสามารถปรับได้5ระดับเลยแล้วก็ ในส่วนของเสียงรบกวนที่ผมบอกไปนะครับซึ่งเสียงรบกวนเนี่ยไม่เกิน85เดซิเบลนะครับ แล้วก็มุมที่เป็นมุมจับ ที่เป็นฟองน้ำตรงนี้นะครับดีไซน์มาเพื่อให้ลดในส่วนของแรงสั่นนะครับมีฟองน้ำสามารถซับแรงสั่นได้นะครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้ต้องบอกว่าแรงสั่นมันน้อยอยู่แล้วนะครับแล้วก็พอมันมีฟองน้ำเนี่ย ทำให้เราเนี่ยสามารถถือใช้งานได้นานๆนะครับตัวนี้จะมีฟองน้ำมาให้นะครับแล้วก็ ที่ผมบอกไปนะครับบางใบที่เขาแถมมาให้ตัวนี้นะครับ เป็นการ์ดบางใบก็จะมีมาให้ขนาดใหญ่นะครับ คล้ายๆกับ เครื่องน้ำมันเลย ซึ่งตัวนี้ก็จะสามารถป้องกันเศษหินเศษ พวกไม้อะไรที่ระหว่างเราตัดเนี่ยกระเด็นเข้ามาหาตัวได้นะครับ แล้วก็มาอีกจุดเด่นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของจอ LED นะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถ บอกเปอร์เซ็นต์ของ แบตเตอรี่ได้นะครับ เราสามารถดูจากจอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ปุ่ม safety เหมือนเดิมครับ ตัวนี้ก็จะมีปุ่ม safety มาให้ ในกรณีเราไม่กดปุ่ม Unlock นะครับ ตัวสีเทาตัวนี้นะครับ เราจะไม่สามารถ เดิน เขาเรียกว่าเดินเครื่องได้นะครับเนี่ยนะครับ เราจะไม่สามารถเดินตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ ระบบที่เป็นระบบเบรกอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เดี๋ยวผมจะกดแล้วก็ลองปล่อย แล้วก็ให้ทุกท่านฟังเสียงนะครับ ว่ามันจะมีระบบเบรกมาให้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นระบบเบรกที่จะช่วยหยุดในส่วนของตัวเครื่องกรณีเราหยุดการใช้งานเนี่ยมันก็จะหยุดเพียงเสี้ยววินาทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบเบรกคราวนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ที่ผมได้เตรียม unbox ไว้นะครับ ว่าอุปกรณ์ภายในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันดูครับ ก่อนที่เราจะนำเครื่องตัดหญ้าไปใช้งานนะครับ ตอนนี้เรามาเปิดกล่องดูก่อนนะครับ ว่าภายในกล่องเนี่ย ของเครื่องตัดหญ้า Pumpkin เนี่ยเขามีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างนะครับ ซึ่ง อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 10 ชนิดนะครับ ที่เขาให้มาภายในกล่องนะครับ เราก็จะเริ่มจากตัวหลักของเราก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องตัดหญ้า brushless นะครับ ที่เป็นแบบเครื่องตัดหญ้า มือถือนะครับ ตัวนี้ที่ให้มานะครับ1ตัวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นใบตัดหญ้านะครับ แบบวงเดือนนะครับ ตัวนี้ให้มา40 ฟันนะครับ40 ฟัน แล้วก็ความโตของใบนะครับ อยู่ที่ 10 นิ้วนะครับ นี่ก็ให้มา1ใบนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ใบตัดหญ้า 12 นิ้วนะครับ แบบทรงมะละกอนะครับ ก็ให้มาอีก 1 ตัวนะครับ แล้วในกล่องก็จะมีคู่มือใช้งานนะครับ ในส่วนของใบรับประกันนะครับ สามารถลงทะเบียนรับประกันได้เลย ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของสายสะพายนะครับ ให้มา 1 เส้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมือจับนะครับ ที่เอาไว้สำหรับ ประกอบกับเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ เอาไว้ถือทำงานนะครับ ระหว่างการที่เรานำเครื่องเข้าใช้งานนะครับเวลาเราไปตัดหญ้านะครับซึ่งตัวนี้เขา ดีไซน์มาก็คือจะเป็นฟองน้ำนิ่มหุ้มมานะครับ การทำงานก็จะสามารถลดแรงสั่นที่จะส่งมาที่มือได้นะครับ นี่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นถุงเก็บเครื่องมือนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาก็จะมีเครื่องมือมาให้ เป็นในส่วนของบล็อกนะครับ แล้วก็ประแจหกเหลี่ยมนะครับ1ตัวนะครับ ในตัวนี้ก็จะมีหกเหลี่ยมเป็นโบหกเหลี่ยมมาให้2ตัว เอาไว้ไปประกอบสำหรับตัวของการ์ด safety ตัวนี้นะครับ เอาไว้กันกระเด็นระหว่างการตัดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ 4 แอมป์ 20 โวลต์นะครับ ตัวนี้ สามารถกดเช็คสถานะได้นะครับโดยการกดที่ด้านท้ายตัวนี้นะครับไฟก็จะขึ้นโชว์เป็นสถานะนะครับอันนี้มันเป็นกลางวันก็เลยว่าไฟเป็นสีน้ำเงินนะครับก็จะดูยากนิดนึงแต่ก็สามารถเช็คสถานะได้ว่าตอนนี้แบตเราเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มาต่อกันที่แท่นชาร์จนะครับตัวนี้เป็นแท่นชาร์จ ที่เป็นแท่นชาร์จ 2 แอมป์นะครับ ให้มา1ตัวนะครับซึ่งอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวต่อไปเราจะประกอบเครื่องตัดหญ้านะครับแล้วก็นำไปทดสอบการใช้งานกันดูครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของขั้นตอนแรกนะครับก่อนที่จะนำเครื่องตัดหญ้าไปใช้งานนะครับเราจะเป็นที่จะต้องประกอบ ในส่วนของใบตัดหญ้าเข้าไปนะครับโดยการหมุนใบตัดหญ้านะครับมันจะมีรูล็อกตรงนี้นะครับเราก็ใส่ไปให้ตรงกับหัวล็อกตรงนี้ด้านล่างนะครับเวลาเราเสียบหกเหลี่ยมเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะเข้ามาตรงกันกับตัวรูตัวนี้นะครับเสียบล็อกเข้าไปแบบนี้ปึ๊บ ถ้ามันไม่ตรงยังไงนะครับก็หมุนหาตำแหน่ง พอมันรูมาตรงแบบนี้เราก็เอาหกเหลี่ยมขัดไว้เป็นแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ย ใบตัดหญ้านะครับ ให้ดูลักษณะ ฟันเนี่ยนะครับในกรณีที่เวลาเราหงายเครื่องตัดหญ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ทิศทางฟันเนี่ยจะหมุนไปตามเข็มนะครับนี่นะครับ แบบนี้แต่ถ้าเกิดเราจับ ใบตัดหญ้ากลับขึ้นนะครับเครื่องตัดหญ้าเวลาทำงานนะครับมันจะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับซึ่ง มันจะตัดเขาเรียกว่าหมุนหญ้านะครับเข้าหาตัวคนนะครับ แต่บางทีก็สามารถสังเกตตรงนี้ได้แต่ถ้าเกิดบางทีเขาเลเซอร์ตัวนี้มาผิดนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะเอาตัวหนังสือเนี่ยมากำหนดได้ดังนั้นให้ดูว่าถ้าเราหงายอยู่นะครับให้ฟันเนี่ยไปตามเข็มนะครับแต่ถ้าเกิดเราจับมัน อยู่ในลักษณะการทำงานปกติเนี่ย ลักษณะเขี้ยวของใบเนี่ยก็จะต้องหันไปทาง ฝั่งผู้ใช้งานนะครับหรือว่าหมุนทวนเข็มเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้เป็นตัวฝาประกับตัวนี้นะครับใส่ตามใบนะครับ แล้วก็ตามด้วยฝาครอบลูกถ้วยตัวนี้จะกัน ความสูงระหว่างที่เราวางตัดหญ้า มันจะสามารถ สไลด์ไปได้เรื่อยๆนะครับการหมุน ตัวของนัทตัวนี้นะครับหรือว่าตัวเมียในนี้นะครับคือ เราจะหมุน ไม่ตรงกันกับเขาเรียกว่า เกลียวปกตินะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเกลียวซ้ายหมุนเข้าเนี่ยก็จะต้องหมุนไปทางซ้ายแบบนี้นะครับหรือว่าหมุนทวนเข็มแต่ถ้าหมุนออกนะครับหมุนออก ปกติ เราจะต้องหมุนทวนเข็มแต่หมุนออกตัวนี้ก็ต้องหมุนตามเข็มถึงจะออกนี่เสร็จแล้วนะครับ ขันล็อกให้แน่นนะครับมันจะมีซูเปอร์ลีนอยู่ที่ ด้านหัวตัวนี้จะเป็นซูเปอร์ลีนกันคายนะครับ เราขันล็อกให้แน่น ทุกครั้งที่ทำงานเกี่ยวกับการเปลี่ยนใบอะไรก็ตามนะครับกับเครื่องแบตเตอรี่ผมแนะนำว่า ควรจะต้องถอดแบตเตอรี่ออกให้เรียบร้อยนะครับเพื่อเป็นการ ป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายระหว่างเราทำงานนะครับ ตัวนี้ขันให้ตึงมือพอนะครับ ตึงมือแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ดึง หกเหลี่ยมออกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเครื่องที่ตอนที่เราได้รับมาใหม่เนี่ย กาดเนี่ยจะมาใส่ตรงนี้นะครับที่หลังนะครับซึ่งการประกอบก็จะมีฝาประกับมาให้ กับมีโบ๊ทหกเหลี่ยมมาให้นะครับเราจะต้องใส่ให้ตรงร่องตรงนี้นะครับ แล้วก็การปรับทิศทางของหัวเครื่องตัดหญ้านะครับ การปรับมุมเพื่อให้เหมาะสมสำหรับผู้ใช้งานตัวนี้ก็คือ กดตัวนี้นะครับแล้วก็ปรับล็อกขึ้นแบบนี้นะครับเราก็จะสามารถปรับตั้งให้เป็นมุมฉาก90 45อะไรแบบนี้ได้นะครับนี่โดยการ หมุน ตัวนี้ปรับไปนะครับแล้วก็กดตัวปลดล็อกตัวนี้นะครับก็จะได้มุมตามที่เราต้องการแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็นะครับ มาต่อกันที่ในส่วนของมือจับนะครับมือจับเนี่ยเขาจะให้เป็น แยกมานะครับซึ่งจะมีนัดเบอร์M น่าจะประมาณ M8 นะครับตัวนี้ใส่มาให้เราก็ใช้เป็นตัวผู้นะครับร้อยเข้ามาก็จะมีตัวเมียอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ขันปรับล็อกตามที่เราต้องการนะครับดูมุมที่เราต้องการก่อนนะครับแล้วก็ ปลดล็อกแล้วก็เลื่อนนะครับต้องการมุมไหนแล้วเสร็จแล้วเราก็ทำการล็อกนะครับ ในส่วนของสายสะพายนะครับสายสะพายมีจุดสังเกตง่ายๆคือให้เราลองจับ ในส่วนของฟองน้ำนะครับฟองน้ำนิ่มๆเนี่ยจะต้องวางอยู่บนไหล่นะครับในกรณีเราเอาสายไปใช้นะครับซึ่งรุ่นนี้จะเป็นตัวเกาะ แบบนี้นะครับบนล่างมันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ ก้านนะครับที่จะสไลด์ใช้งานเนี่ย การปลดล็อกก็คือดึงตัวสีเทาออกนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ยืด ตามที่เราต้องการได้เลยเพราะว่าตัวนี้มันสามารถยืดได้ 1.25 เมตรนะครับนี่ เสร็จแล้วเราก็ทำการล็อกนะครับ เอาตามความยาวที่เราต้องการนะครับปลดล็อกก็เหมือนเดิมครับแบบนี้ซึ่งการดึงตัวนี้ออกนะครับจะรู้สึกว่ามันจะฝืนๆเพราะว่าข้างในเนี่ยสายไฟจะเป็นสายสปริงนะครับ ต่อมาด้านท้ายนะครับก่อนที่เราจะนำไปใช้งานนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเวลาระหว่างเราใช้งานนะครับจะเป็นจอ LED เราสามารถ เช็ค เปอร์เซ็นต์แบตได้จากจอ LED ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ในการใช้งานนะครับก็คือตัวนี้ จะเป็นไก safety นะครับเวลาเรากรณีใช้มือขวานะครับ เราต้องใช้นิ้วโป้งกดตัวนี้นะครับแล้วก็นิ้วนางนิ้วกลางเนี่ยกดตัวนี้นะครับเครื่องถึงจะทำงานนะครับ ถ้ากรณีมือขวาจับนะครับก็ใช้นิ้วโป้งกด นิ้วกลางนิ้วนางอันนี้มือซ้ายนะครับ มือซ้ายก็เลยจำเป็นที่ต้องใช้ เป็น นิ้วชี้นะครับแล้วก็กดอย่างนี้ถึงจะทำงานได้ซึ่งสามารถทำงานได้ทั้งซ้ายและขวานะครับอันนี้เราก็ ประกอบแบตเตอรี่นะครับเพื่อนำไปทดสอบให้ทุกท่านดูกันนะครับนี่ โอเคครับตอนนี้เราก็ประกอบเครื่องเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมประกอบไว้กับใบวงเดือนขนาด10นิ้วเดี๋ยวผมจะลองมาตัดหญ้านะครับที่มีความสูงประมาณ 20-30 เซนก่อนเพราะว่าตอนนี้หญ้ามันเพิ่งเริ่มขึ้นมานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปลองลุยหญ้าที่เป็นสูงๆดูนะครับว่าเครื่องทำงานเป็นไงบ้างครับเดี๋ยวลองตัดหญ้าในร่องสวนมะม่วงของผมดูก่อนนะครับคือวันนี้ผมใส่สายนะครับที่เป็นสายสะพายมาให้นะครับเพื่อที่ จะได้ให้ทุกท่านเห็นว่าเวลาเราเอาไปทำงานนะครับใน เขาเรียกว่าเข้าไปในร่องนะครับมันจะช่วยลดในเรื่องของการเมื่อยล้ายังไงถ้ากรณีเราไม่เอาสายไปช่วยนะครับก็จะต้องถือทำงานในแบบนี้ไปนะครับในกรณีที่หญ้ายาวเนี่ยเราต้องปลดสายออกเดี๋ยวเรามาทดสอบการทำงานกันเลย ทุกท่านก็จะได้ยินเสียงเครื่องทำงานนะครับเพราะว่าผมติดไมค์อยู่ที่เสื้อนะครับก็จะเห็นว่าผมสามารถพูด ผ่านไมค์ได้โดยที่เสียงเครื่องไม่ได้รำคาญอะไรมากนะครับ จริงๆคือในกรณีที่ว่าเราจะวางไปให้เสมอหญ้าในกรณีหญ้าสั้นนะครับเราวางไปให้เสมอนะครับมันก็จะมีลูกถ้วยอยู่ที่เป็นรองรับนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมลองปลดสายออกเพื่อทำงานในกรณีที่เราไปลุยหญ้าหนานะครับแต่ลอง ปลดสายออกดูนะครับ การทำงานก็จะสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ให้เราปรับมุม ยก ให้เรียบร้อยนะครับให้อยู่มุมนี้ แล้วก็เดี๋ยวลองตัดได้ดูนะครับ เครื่องก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยในกรณีถ้ามันชนหรืออะไรเนี่ยเครื่องก็จะหยุดเองอันนี้กรณีมันชน เป็นโคนของหญ้านะครับ ให้วางเราก็ตัดไปประมาณนี้นะครับ ก็ได้ไปเรื่อยๆนะครับมันก็สามารถลุยงานได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเสียงเครื่องที่ทำงานเต็มที่ 100% แล้วนะครับ ซึ่งระหว่างการทำงานเนี่ยเราสามารถดูในส่วนของจอไปได้นะครับว่าเปอร์เซ็นต์แบตเหลือเท่าไหร่แล้ว ในกรณีใส่ใบวงเดือนนะครับมันสามารถลุยพวกต้นไม้อะไรได้ครับเนี่ยนะครับ ถ้าตัดเรียบไปให้จนถึง ด้านล่างแบบนี้เลยนะครับ ถ้าไม่ให้มันกระเด็นเข้าตัวนะครับก็ตัดแบบถอยหลังแบบผมก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ยกตัดไปเรื่อยๆอันนี้ก็ลองในส่วนของใบที่เป็นวงเดือนแล้วนะครับเดี๋ยวลอง มาใส่ใบปังตอดูบ้างนะครับที่เขาให้มา เป็นใบปังตอ 12 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปลุยหญ้าที่มันสูงขึ้นไปอีกนิดนึงว่า ประสิทธิภาพการทำงานเป็นไงบ้างเดี๋ยวลองไปลุยดูครับเดี๋ยวเรามาลองใบปังตอนะครับ ขนาด 12 นิ้วนะครับ ที่ผมมีการเปลี่ยนจากใบวงเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาลุยหญ้าที่มีความสูงประมาณเลยหัวเข่านะครับ ก็ประมาณ 70-80 เซนนะครับ ลองลุยตัดดูว่าเครื่องจะสามารถลุยได้ไหมลองเลยครับ โอเคครับ ก็ถือว่าใส่ใบ 12 นิ้วนะครับ แล้วก็ลองลุยหญ้าที่มีความสูงประมาณเลยหัวเข่าเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้นะครับ แล้วก็ใน สวนนะครับ เข้าไปทำงาน คือเราสามารถทำงานเงียบๆ ไม่ต้องทนในส่วนของ เครื่องยนต์นะครับ แต่ถ้าเกิดตัวนี้มันเป็นตัวเลือกหนึ่งที่หากใครที่จะ เล็งว่าเราอยากจะปรับในส่วนของเครื่องยนต์มาใช้เป็น เครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่นะครับ ตัวของ Pumpkin ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่มีพื้นที่ไม่ได้เยอะมากนะครับ สามารถลุยงานไปได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่า แบตเตอรี่1ก้อนนะครับ ที่เขาการันตีข้างกล่องมานะครับ ก็คือสามารถได้ทำงาน ได้ถึง1ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเกิด การปรับใช้นะครับ กรณีหญ้ายาวๆเนี่ยบางทีระยะเวลาในการใช้เนี่ยก็จะลดลงมาอีกนะครับ ในกรณีที่ทางแบรนด์การันตีไว้เนี่ยก็มาจากการตัดหญ้าโดยลักษณะทั่วไป ถ้าเกิด เราลุยพื้นสวนที่มีหญ้าทั้งสูงและต่ำไปนะครับ มันก็จะ เวลาตัวนี้ก็จะน้อยลงกว่าที่เขาการันตีไว้ข้างกล่องครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับ ว่าเครื่องตัดหญ้าตัวนี้เป็นไงบ้าง เป็นไงกันบ้างครับ ได้ไปดูในส่วนของการทดสอบการใช้งานมานะครับ ก็ถือว่าเครื่องตัดหญ้า Pumpkin ตัวนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีในส่วนของสวนที่พื้นที่ไม่ได้มากนักนะครับ สามารถที่จะไปลุยงานไม่ว่าจะเป็นลุยงานหญ้าสูงนะครับหญ้าต่ำแบบนี้นะครับ สามารถลุยงานได้ก็คือรอบเครื่องเนี่ยทำงาน ที่เรียกว่า รอบไม่ได้แรงจัดมากนะครับ แล้วก็เสียงแทบจะ ครึ่งหนึ่งของเครื่องยนต์ไปเลยนะครับมันอยู่ที่ 85 เดซิเบล A เท่านั้นนะครับก็หากใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะดูในส่วนของลิงก์ของทางบริษัทได้เลยนะครับผมใส่ไว้ด้านล่างรายละเอียดของวิดีโอนะครับแล้วก็ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วสามารถไปสั่งซื้อได้จากตัวแทนของบริษัท Pumpkin ได้เลยครับวันนี้ก็มารีวิวให้ดูประมาณนี้ครับสำหรับเครื่องตัดหญ้า Pumpkin ที่เป็นเครื่องตัดหญ้ามือถือตัวใหม่นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืม กด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ